สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาเจอกับผจญภัยบ้านนอกเช่นเคยครับผมตอนนี้ก็อย่างที่บอกคือฝนกำลังจะตกนะครับผมมาเก็บมิ้มที่เคยเจอไว้เมื่อวัน เดือนเมษานะครับ ตอนนู้นเจอไว้เดือน ต้นต้นเมษาเจอไว้ตอนช่วง ขากลับบ้านนะครับว่าตอนนั้นคือตอนเจอคือเขากำลังทำรังนะครับตอนนี้ก็ นึกขึ้นได้ <laughs> เพิ่งนึกออกมาดูดีนะยังอยู่พี่น้องก็อย่างที่เห็นคือข้างหลังกำลังฝนฝนกำลังจะตกครับ ก็แถวบ้านผมก็มีเมฆอยู่บางส่วนนะฮะไม่ต้องแปลกใจพี่น้องเขาตกอยู่นู่นเขาตกแรงมากแล้วก็ ตกแบบชนิดว่าชิบหายไปป่วนตกแบบน้ำท่วมหมดเลยแต่บ้านผมแห้งกัก ตกทุกวันบ้านผมสุดยอดตกทุกวันสุดยอด ตกวันละห้านาที ตกมาทำเฮียกอะไรผมพี่น้องผมผมโคตรโมโห อะไรของมันวันตกมาทำไมวันสองนาทีนาทีเดียวก็มีน้อง ดูดิ มาแล้วเดี๋ยวผมพออันนี้ผมจะไล่ผมผมกลับมาปุ๊บก็หยุดแต่ผมก็ต้องกลับไงเพราะฝนตกผมกลัวฟ้ากลัวอะไรนี่ด้วยกลัวพายุ ไป ไปพูดท่าน้ำเพลงพี่น้องผมขอระบายหน่อย ผมเห็นช่องอื่นเขาน้ำก็ท่วมก็ปักเบ็ดสนุกเลย โอ้ใส่มงใส่มองพี่พันผมใส่มองปักเบ็ดโอ้โหจับปลา บ้านผมเงียบครับ เกินไป ไปไปดูผึ้งกันดีกว่าดูบินดีกว่าครับ อ่ะเจอไว้ตรงนี้พี่น้องนี่นี่ ดำดำ เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ โอเค ขอไปครับ โอ้ย โอ้โหปิดตาครับ บางส่วนปิดตา ว้าวว้าว ตรงนี้ระวังครับมิ้มผึ้งดุมาก ควันต้องเยอะๆนะพี่น้อง โอ้ my god มาเร็วกว่านี้เพิ่งท่านนึกออกแค่วันนี้น้ำเต็มแน่นอนพี่น้อง my god my god นี่ครับ รัง ขาวโบ๊ะเลยพี่น้องหัวน้ำปิดตานะครับด้านบนนะครับ ก็มีรูเยอะอยู่ <laughs> ดูดออกนะฮะ เดี๋ยวมันจะมาเช็คว่ามันจะดีไหมถ้าเกิดไม่ดีก็ตัดออกครับผมเอ้ยไม่เอา นะฮะ ถ้าไม่ work ก็ไม่เอาแต่ถ้า work ก็พอใช้ได้ก็เอานะครับผม ในส่วนของคลิปนั้นช่วงนี้ยังลุยเต็มระบบไม่ได้นะครับผม จะหามิ้มเออหาผึ้งหาอะไรก็เจอกิน ดอกเกสรก็ยังตามไม่ได้มันบินเข้าป่าพี่น้องผมช่วงนี้ละเว้นกันเข้าป่า นะครับผม อันตรายมากอย่างที่บอกคือพี่ใหญ่เข้ามานะครับผม ช่วงนี้ก็ละเว้นไว้ก่อนส่วนปักเบ็ดอย่างที่เห็นคือตกวันละห้านาทีเอาน้ำที่ไหนมาปักพี่น้อง ปักได้ตามสระมันก็ไม่กินนะครับผมที่อื่นเขาปักเบ็ดหาปลาดักมองดักมองน้ำท่วมน้ำท่วม ที่บ้านผมไม่มีครับตกวันละห้านาทีบางวันก็นาทีหนึ่งส่วนมากวันละนาทีสองนาทีครับตกแค่นั้นเอง นะฮะปลายฝน แย่สุดๆพี่น้องโคตรแย่บ้านผมโคตรแย่เลย เกษตรกรบ่นอุบเลยเพราะว่าบางทีตกที่บ้านที่ไร่ไม่ตกบ้านห่างจากไร่ไม่ถึงกิโลแต่ฝนไม่ตกนะครับตกไม่ถึง สุดยอดโอเคพี่น้องไปะ ก็การระบาย <laughs> อึดอัดตันตันตันใจโอเค หัวสวยนะเนี่ยหัวน้ำหวานสวย นะพอได้อยู่ครับ โอเคครับผม ถือว่าดีครับพอมีน้ำบ้างนะครับ น้ำนี่ใสแจ๋วเลย ใสมากเลยครับน้ำหวานนะฮะ รังก็สวยเดี๋ยวรังก็ เอาไปแบ่งให้เขากินครับนี่นี่รังตัวผู้พี่น้อง เห็นตุ่มๆไหม นี่คือรังตัวผู้ครับ ส่วนของตัวผู้อันนี้คือผึ้งงาน นะครับผม ส่วนนางพญาหายากครับ เป็นจะตัวลักษณะผึ้งเนี่ยแต่ว่าตัวยาวกว่าครับ อันนี้อันนี้จะเป็น อุปมาคือตัวผู้นะฮะ โอเคไป เรียบร้อยพี่น้องคลิปก็มีเท่านี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ช่วงนี้เหมือนหน้าฝน ผึ้งหลวงเหมือนจะเริ่มลงมาแถวบ้านผมนะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าเริ่มเห็นตัว กินเกสรบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ เห็นรังเพิ่มบ้างนะฮะ แต่ว่าอย่างว่าเสียดายครับความจริงผมว่ามันน่าจะมีเยอะแต่มันไปอยู่ในป่าใหญ่ ป่าที่มีพี่ใหญ่อยู่ ก็เลยไม่มีใครกล้าหา มันก็เลยไม่นี่งั้นก็คงได้ลงคลิป ผึ้งหลวงบ่อยขึ้นนะครับผม อ่ะโอเคแพ็คครับผมอ่ะ โอเคครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็มาอยู่บ้านแล้วนะครับหลังจากที่เราไปผจญภัยมาก็ได้มีมาหนึ่งรังนะครับผมแล้วก็สถานการณ์ฝนตกสุดท้ายก็ไม่ตกครับผมโดนพายุ เป่าไปหมดเลยไปจังหวัดสระแก้วหมดครับทางบ้านผมก็ไม่ตกเลย ไม่ตกสักนิดเดียวสรุปคือ ก็แล้งอีกเช่นเคยพี่น้อง แล้วก็เหมือนเดิมยังยืนยันคำเดิมว่ายังคงออกไปไหนไกลไม่ได้นะครับผม วันนี้ก็เพิ่งไป ไปตลาดมานะครับผมก็ ไปเจอข่าวสารที่ ที่ในตลาดเขาบอกว่าเขายังเขายังไม่ไปไหนนะเมื่อเช้าผมก็แชร์ไปยังสตอรี่เพจผมนะเรื่องของข่าวสารทางกู้ภัยนะครับทางหมู่บ้านหมู่บ้าน นายาวนั้นแชร์มาก็คือให้ประชาชนพึงระวังการเดินทาง บริเวณบ้านนะว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าไปไหนนะครับผมเพราะว่าช้างป่าเขายังคง อยู่บริเวณนี้อยู่นะครับ <coughs> นะฮะก็สรุปคือผมก็โดนสั่งห้ามด้วยห้ามไปไหนไกลนะครับห้ามเข้าป่าห้ามไปถ่ายคลิปไกล คอนเทนต์ก็เลยจะสั้นๆนิดนึงพี่น้องโอเคเข้าด้วยกันวันนี้ก็เป็นช่วงท้ายคลิปก็เหมือนเดิมคอมเมนต์วันละคำนะครับผมคอมเมนต์วันละคำวันละคำ วันนี้เขาเสนอคำว่า คำว่าอะไรดีที่คุณอยากได้เลยถ้าคุณอยากรู้คำว่าอะไรนะครับให้คอมเมนต์มานะเดี๋ยวผมจะ อ่าเอามาสอนให้นะครับเอามาแนะนำให้นะครับ ก็วันนี้เขา ใช้คำว่าเพลงแล้วกันเพลงพอพานลอลิงสระอีงองูเพลงแปลว่าฝน นะครับผม ฝนในที่นี้ก็คือฝนตกนะครับ เพลงแปลว่าฝนอ่าตึเพลงน้ำฝนอ่าตึก็แปลว่าน้ำครับผมเพลงแปลว่าฝน แค่เพลงก็แปลว่าฤดูฝนแค่แปลว่าเดือนครับ แค่แค่แปลว่าเดือน อ่าใช่แค่แปลว่าเดือนครับเพลง พอมารวมกันเพลงแปลว่าฝนแค่เดือนเอ้ยแค่ทุยแค่เดือนแค่เพลงมารวมกันก็เลยแปลว่า ฤดูฝนนะฮะก็ประมาณนี้พี่น้องสั้นๆพอพาน สระอีงองูเพลงนะครับผมแปลว่าฝน เพลงเพลงแปลว่าฝนตกอ่าไม่ใช่ไม่ใช่แปลว่าฝนฝนตกเพลงเพลงเฮ้ย แปลว่าฝนตกแล้วนะครับผมแค่เพลงก็ฤดูฝนอ่าสั้นๆแค่นี้ครับผมสำหรับใครที่ สนใจภาษาเขมรอยากรู้คำไหนก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมจะทำลงในคลิปให้ท้ายคลิปแบบนี้ทุกคลิปครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ